สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่อยากหาข้อมูลด้วยตัวเองเพราะว่าอยากจะหายจากไอ้โรคนี้ไวๆครับผม คลิปนี้มาไวไปไวนะครับผม ก็ วันนี้จะมาพูดถึงทับทิมนะครับผมว่าทับทิมเนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ไหมทับทิมเนี่ยคุณอาจจะเห็นตามผมไปเยาวราชบ่อยอะทับทิมสดนี่เห็นเยอะมากๆทับทิมทันที่ทำเป็นน้ำด้วย ก็อยากก็คลิปนี้จะมาพูดถึงว่าทับทิมเนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ไหมก็เรามาดูค่า pH กันก่อนดีกว่าครับผมว่าค่า pH ของทับทิมเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ค่า pH คืออะไรค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผมถ้าหาก ค่า pH นั้นอ่ะต่ำกว่า7แสดงว่าของน้ำของเหลวนั้นอ่ะ มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม จากที่ผมหาข้อมูลมานานนะครับผม5 6 7เนี่ยจะอยู่ในค่าที่ยังกินได้อยู่ ถึงแม้จะมันจะมีกรดก็จริงแต่ว่าสามารถกินโดยที่ไม่ต้องกังวลอาการกรดไหลย้อนกำเริบเลยครับผมแต่ว่าทับทิมเนี่ย ค่า pH ของทับทิมอยู่ที่ 3.07 ครับผมโอ้โห นี่มันหนึ่งใน ผลไม้ต้องห้ามที่คนเป็นกรดไหลย้อนต้องหลีกเลี่ยงเลยครับผม ก็คิดดูนะเราเป็นกรดไหลย้อนอ่ะนั่นหมายถึงกรดในกระเพาะเราเยอะใช่ไหมเยอะจนขึ้นอกทำให้เราแสบอกจุกอก ขึ้นคอทำให้เราระคายคอแสบคอ แล้วเพราะว่ามันเป็นกรดอ่ะ แล้วไอ้ทับทิมเนี่ย 3.07 มันแทบจะเป็นกรดล้วนๆเลยนะครับผม ก็ต้องบอกว่าคนเป็นกรดไหลย้อนนะต้องหลีกเลี่ยงเด็ดขาดเลยนะผมก็ถึงแม้มันจะหวานอร่อยนะฮะทำเป็นน้ำก็อร่อยมากเม็ดเยอะแต่ไม่เป็นไรก็อร่อยแต่ว่าคนเป็นกรดไหลย้อนก็ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะครับผมสำหรับทับทิมก็เสียใจด้วยนะครับคุณต้อง หลีกเลี่ยงไปก่อนสัก 4-5 เดือนอ่ะหรือจนกว่าอาการกรดไหลย้อนของคุณจะหายเลยอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมผมต้องคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมนะครับนอกจากทำคลิปเรื่องกรดไหลย้อนแล้วผมก็เคยผ่าตัดเพราะว่าข้อเท้าพลิกนะครับผมก็เลยค่อนข้างจะที่จะหมกมุ่นอยู่กับการกายภาพบำบัดข้อเท้าพลิกสอนทำพวก คลิปกายภาพบำบัดข้อเท้าพลิกด้วยเช่นกันก็ใครมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนแล้วก็เรื่องข้อเท้าพลิกก็สามารถเข้าไปดูในช่องผมเพิ่มเติมได้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ